โอ้โห ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่ออีกแล้วครับกับผลงานที่ผมได้จัดวางไว้หน้าช่องครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีและขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ของตุ๋งคอนเนอร์ไว้ด้วยนะครับ ใครที่ติดตามผมไม่ว่าจะเป็นหน้าช่องหรือหลังบ้านครับ บอกเลยว่ายังหวานเจี๊ยบอีกเช่นเคยครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆไปคัดไปแยกไปเน้นยังไงก็เห็นกำไรอย่างแน่นอนครับ ในครอบครัวชัวร์จัดมากกว่านี้ครับ โอ้โห ต้องบอกไว้เลยว่าอิ่มเต็มคำหม่ำเต็มท้องครับ วันนี้ผมก็มีออเดอร์เบาๆ แต่ตุงกระเป๋าแน่นอนครับ ใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้อีกแน่เด้อ ก่อนที่เราจะไปรับชมข้อมูลดีๆ และทัศนะดีๆ ที่ผมได้รวบรวมมาครับ ขอคนละหนึ่งหัวใจครับ และหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้ผมได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้สนุกได้ลุ้นกันทุกค่ำคืนครับ อยากรู้ไปดูกันเลยครับ งั้นเราไปดูกันที่คู่แรกเลยครับ ที่ผมได้หยิบยกมาฝากในค่ำคืนนี้ครับคริสตัลพาเลซวันนี้เปิดถิ่นฐานต้อนรับเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ วันนี้มีเงื่อนไขทางเจ้าบ้านต่อแค่ปอป่าตากลมแค่นั้นเองครับ ไปดูฟอร์มการเล่นของเขาทั้งคู่ถือว่าสูสีกันอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นคริสตัลพาเลซครับ นัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ชนะมาแล้วครับ ห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาก็ถือว่ามีปัญหาในด้านแนวรับครับ โดนซัดมาแล้ว สิบสอง ประตูครับวันนี้เขาพวกเขาไม่น่าจะโฟกัสที่ผลงานสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามีปัญหาในทีมน่าจะจัดตัวสำรองเป็นกองทัพเพื่อประคองทรงแค่นั้นเองครับ ไปดูของทางด้านทีมเยือนอย่าง Nottingham Forest ครับ วันนี้มีแรงจูงใจอย่างมากเขาต้องการ สาม แต้มครับ เพื่อเข้าไปเตะในรอบ ยู ซี แอล ครับ วันนี้น่าจะมีแรงจูงใจครับ บอกไว้เลยว่าน่าจะเปิดเกมบุกและทำประตูในบ้านของคริสตัลพาเลซอย่างแน่นอนครับจากกระแสวงในและกระแสบอลต่างๆที่ผมได้รวบรวมข้อมูลมาผมเชื่อว่าวันนี้ทางฟอเรสต์ครับน่าจะจุดประกายเพลิงความกดดันให้กับทีมเจ้าบ้านเพื่อล่าแต้มให้ได้เข้ารอบแค่นั้นเองครับ อย่างดีก็ชนะครับ อย่างแย่ก็แค่เสมอครับ วันนี้ขอเทใจเชียร์ใจไปที่ฝั่งทีมเยือนอย่างฟอเรสต์เด็ดขาดครับ งั้นเราไปต่อกันที่คู่ที่สองเลยครับ ระหว่างเจนัววันนี้เปิดถิ่นฐานต้อนรับเจอกับเอซีมิลานครับ ทางฝั่งทีมเยือนของเราถือว่ามีความกล้าหาญเปิดมาให้แล้วครึ่งควบลูกรองทองครับ แต่ต้องบอกไว้เลยคู่นี้ขอให้เลือกเชียร์ไปทางเอซีมิลานเบิกบานที่สุดไม่สะดุดแม้กระทั่งฟอร์มต้องยอมรับกับความเป็นจริง ทุกๆสิ่งคือความจริงและความเด่นชัดครับผลงานของเขาห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาก็ชนะมาแล้ว สาม นัดติดๆครับ ห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาก็สะดุดไปแค่หนึ่งเกมเท่านั้นครับ วันนี้เขาเป็นผู้มีเกียรติ เขาเป็นผู้มีชัยในค่ำคืนนี้ก็ว่าได้อาจจะเป็นผู้ชนะยังไม่ทันได้ลงสนามเลยด้วยซ้ำครับ ต้องบอกว่าผลงานของเขาต้องเป็นที่ยอมรับกับค่ำคืนนี้ครับ ไปดูฟอร์มการเล่นของฝั่งเจ้าถิ่นครับ อย่างเจนัวไม่กลัวใคร วันนี้ต้องก้มหน้ารับภัยต้องยอมก้มหน้ารับชะตากับความจริงที่เป็นผู้แพ้ในบ้านของตัวเอง เพราะฟอร์มก็การันตีผลงานอยู่แล้ว ห้า เกมหลังสุดที่ผ่านมาก็สะดุดรวดยาวเลยทีเดียวครับ วันนี้จากกระแสวงในไหลมองว่า ทางฝั่ง เอ ซี มิลานครับเบิกบานที่สุดไม่สะดุดแน่นอนครับขอให้เลือกเชียร์ไปทาง เอ ซี มิลานครับ เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจที่ผมได้หยิบยกมาฝากให้ในค่ำคืนนี้ครับระหว่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดครับวันนี้เปิดถิ่นฐานต้อนรับเจอกับคอกซิตี้ครับคู่นี้ผมขอให้เลือกเชียร์มองไปทางเจ้าถิ่นอย่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดครับเสร็จทุกรายยิงกระจายบูสนั่นมันสนามครับต้องบอกว่าทีมนี้เป็นทีมที่สะใจอีกทีมหนึ่งครับไม่ว่าจะฟอร์มการเล่นมาตรฐานของทีมศักยภาพของตัวนักเตะถือว่ากินขาดในทุกๆมุมครับเขามีแรงจูงใจที่ได้เล่นในบ้านครับบวกกับเสียงเชียร์ที่เป็นกำลังใจในการทำชัยชนะในค่ำคืนนี้ครับผมขอให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นกินแบบนิ่มๆได้เลยครับโอ้โหต้องบอกว่าผลงานขนาดนี้การันตีความชัวร์อย่างแน่นอนครับไปดูความพร้อมก่อนลงสนามของทางด้านทีมเยือนครับเป็นทีมที่ผลิตสกอร์ได้ต่ำครับไม่สามารถนำชัยได้ในค่ำคืนนี้ยังไงก็ขอให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นสบายใจที่สุดครับเพราะฟอร์มการเล่นของเขาก็การันตีความเด็ดขาดอยู่แล้วครับวันนี้ขอเชียร์ไปทางเจ้าถิ่นอย่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเสร็จทุกรายครับ ก็จบกันไปแล้วสามคู่ที่ผมได้หยิบยกมาฝากในค่ำคืนนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Nottingham Forest แล้วก็ เอ ซี มิลานท้ายที่สุดก็คือด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเสร็จทุกรายครับหากใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาได้นะครับอย่าลืมกดหัวใจและบันทึกคลิปเพื่อเป็นข้อมูลให้ พี่ๆเพื่อนๆได้สนุกได้ลุ้นกันทุกค่ำคืนครับก่อนจากกันวันนี้ขอให้มันหมานคือเก่าเด้อสวัสดีครับ